โยชน์มองใด ที่อายสิมีชีวิตอยู่ บ่ฮู้ สิอยู่ไปเพื่อไผ น้อ ภาพเก่าที่เคยจำมีเจ้าคนเดียวในใจ ขาดเจ้าไปสิอยู่ไป ก็สำนา
และคิดว่าศิลปินท่านนี้ที่อยู่ข้างในนี้ใคร
คุณแซชุมแพ็ค
ที่พี่ตาลธนแพรพูดมา
ปอนธนพาน
อย่าไปผวนเดี๋ยวมันจะพลาดตอนนี้
คุณไก่ครับ
คือสำหรับเพลงนี้นะฮะ
แซคชุมแพ
แซกโซโฟนแซกโซโฟน
เอามาเป่าให้ใครฟังฮะ